สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรา Happy Channel ค่ะ ก็อยู่ที่สวนลุมพินีนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีจัดงานเทศกาลเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เจอพี่ๆทหารนะครับ ได้มาขายดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือฟิล์มอะเห็นตาม ไอ จี ตามเน็ตอะไรเงี้ยเยอะมาก ฟิล์มก็เลยถามพ่อกับแม่ว่าเขาคืออะไร
ดอกป๊อปปี้
ก็ ดอกป๊อปปี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เขาเหมือนไปช่วยเกี่ยวกับ
วันทหารผ่านศึกไงโลก
ใช่ครับดอกป๊อปปี้ครับยี่สิบบาทครับ
เอาแม่ซื้อ
เอาสี่ได้ปะ
ยี่สิบบาท ก็
คนละดอก
อยากได้เป็นพัดด้วย
ดอกเท่าไหร่นะ
ดอกละยี่สิบ
เอาห้าดอก
เอาห้าดอก
อยากได้เป็นพัดจังเลย
ครับ
แนะนำกันนิดนึง ให้คุณเพิ่มเพื่อนในไลน์ดีกว่า เพราะว่ามีการอัปเดตข้อมูลเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ไง สวยอะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็ไปถึงโซนอาหารค่ะ
ค่ะ
หรือว่าของทานนะคะ ที่เขาขายกันค่ะเป็นซุ้มนะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโซนของภาค
ใช่
กลางค่ะ
ใช่แล้วค่ะภาคของเรานี่
นี่ มีป้ายคำเตือนด้วยนะ
คำเตือน
ระวังจะ
จะติดใจ
ว่า
ติดใจ
อ๋อ
นี่เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หิวมากเลย
ใช่หิว ไปไปไปโอ้ตอนนี้คือแบบตาลุกวาวมาก แบบเดินตรงแล้วแบบแยกตาเป็นสองฝั่ง
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ได้ไหม
เอาฝั่งไหนก่อนดี
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เป็นขนมใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ขนมทองพับทรงเครื่องน้องฟิล
เคยเห็นอันอื่นที่ไม่ใช่ขนมกง
อ๋อ ที่เราไปเออสิงห์บุรีไงพ่อ
อันนี้เป็นขนมกงนะครับ
กงครับ
ของขายเยอะมากเลยนะครับในงาน
ใช่
มีทั้งของเพื่อสุขภาพของโอท็อป
ลูกตาลลอยแก้ว อันนี้ของพ่อเลยเนี่ย
ไหนแม่
พ่อชอบมาก
ตอนนี้นะครับน้องฟิลก็เจอร้านแรกกันนะน้องฟิลอยากทานอะไรพี่ฟิล์ม
ค่ะ ขนมบ้าบิ่นค่ะฟิล์มก็ชอบมากนะคะ
ขนมบ้าบิน
โดยเฉพาะสีขาวสี original สีมะพร้าว สีเขียวใบเตยใช่ไหมสีออกม่วงๆก็จะเป็นอะไรอ่ะ
หนูชอบสีม่วงมากบอกตรง
ม่วงเขาจะออกมาเป็นสีออกน้ำตาลเหมือนถั่วดำเลยอะใช่ไหม
แต่หนูชอบนะ อร่อย
อันนี้ต้องถามแม่ค้าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เห็นบ่อยมากแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำมาจากสีอะไร แต่อยากจะบอกว่าคนมาที่นี่เยอะมากนะคะ เพราะว่ามีหลายภาคให้มาเดินมากเลยนะคะอันนี้แค่ภาคแรก
ครับผม
ภาคแรกคือเดินมานิดนึงอ่ะคนเยอะจริง
อ่ะป้าย ข้างหน้ามีร้านยำอีกนะ
ไหนยำยำอะไรยำอะไร
อ่าน้องฟิลได้แล้วใช่ไหมป้าย
อ่ะกินเลยลูกกินเลย
ร้อน
อ๋อมันร้อนอยู่เหรอครับลูกยังกัดไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ น้ำตาลสดแม่ เขาบอกว่าลูกตาลในน้ำลำไย
อ่า
ใช่ค่ะหวานน้อยอร่อยมาก
อ๋อยังค่ะ
ทานเลยไหม ยังนะ
อ๋อซื้อเสร็จนะเขาจะมีที่นั่งให้ทานด้วยนั่งตรงไหนก็ได้
อืมได้ครับผมกลางถนนเลยได้ปะ
ได้
ได้
ได้ ตรงนี้นะ
ได้เอาเลยแต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะไปแอบอยู่ในนู้น
เอาเหรอ
โอ้ยมีอะไรขายฝั่งนี้ผัดไทยรสเด็ด
อะไรพี่ฟิล์ม
ผัดไทยรสเด็ด
ผัดไทยรสเด็ด
ใช่ แต่แบบ
ไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ถ้าแบบเขามีเก้าอี้หน้าร้านฟิล์มนั่งกินเลยนะ
เนี่ยนะ
ใช่เขาบอกรสเด็ดด้วยแล้วฟิล์มชอบกินผัดไทยอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับผมด้วย
โอ้ยโอ้ยไปไปไปพ่อ
ใช่เปล่า
หมูสโลง
หมูสลองเหรอลูก
หมูสลอ
มีร้องมีร้องนะ
หมูสโลงไหมคะ
แม่จะบอกว่าถ้าอยากซื้อซื้อเลยนะครับจะไม่วนนะครับครับผม
เพราะเราจะไม่เดินกลับมา เขาบอกสองกล่องร้อยใช่ไหมคะ
ครับผม
คนละกล่องเลยบ้าพี่ฟิล์ม
ถ้ากล่องเดียวหกสิบไงงั้นเราสองกล่อง เลือกสีเลือกสีเอาสีนี้พี่เอาสีอะไร
ไหนพี่ฟิล์มอยากได้สีไหน
พี่เอาสีนี้ค่ะ
เอาสีไหนครับ
สีนี้
เอาครบสามสีเลยใช่ไหม
หนูเอา หนูเอาสีนี้
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่ามี
ข้าวเหนียวดำ
สีนู้น
เหมือนกันเลยลูกแตกต่างแค่สีรสชาติอะ
เอาสี
ไม่ไม่แต่อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำไงไม่มีใครเอา
พี่ฟิล์มใส่สีเดียวกับหนู
ตอนมานะน้องฟิวอ่ะเปิดคลิปพวกแบบของทานอ่ะแล้วฟิวก็แบบข้าวเที่ยงก็กินนะทำไมตอนนี้หิว
ถ้าชิมได้น้องฟิว นี่น้องฟิวชิมนะครับ เป็นไงลูกของแพง พยักหน้านี่คืออะไร
หนูจะเอาทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ได้นะ
<laughs> อร่อยไหมคะอร่อยใช่ไหมลูกกรอบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ นู่นฝั่งนู้นก็ยังมีอีกคือแบบ
อันนี้โซนนี้เป็นโซนภาคกลางนะครับผม
ภาคกลางอยู่ เอาตรงๆนะทุกคนคือไปดูรีวิวมามันมีหลายภาคมากแล้วเนี่ยภาคกลางใหญ่จริงๆอ่ะแล้วจะเดินไปหมดไหมทุกภาค เหลือภาคเหนือภาคอีสาน
มะจ่างเหรอแม่
มันใช่ข้าวเหนียวไหมใช่ไหม
เอ้ยแม่อยากซื้อไปกลับกลับบ้านนะเนี่ย
ข้าวเหนียว
ดูนี่ก่อน
เฮ้ยมีหมูมีหมูแม่มีหมูน่าทานมากเลยทางใช่ไหม
นี่ลูกสาวดูบ่อยเนี่ยน้อง
ไม่ได้
<laughs> วันนี้
พี่พี่อะไรเนี่ย
ฟิล์มค่ะฟิล์ม
พี่ฟิล์มน้องฟิวครับ
ได้ได้พี่ฟิล์มกับน้องฟิว
โอ้คุณแม่ยังจำได้เลย
มาเร็วมารีวิวหมูอบโอ่งให้หน่อยเร็วๆ
แม่
<laughs>
มาเร็วเนี่ยเราดูตัวเองมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาเร็วๆเลย
รีวิวยังไงน้องฟิวรีวิว
กินค่ะ
โอเค
กิน
มีให้ชิมไหมคะ
มีให้ชิมไหมคะจัดไปนะ
หนูจะได้รีวิวให้ถูก
เดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ในคลิปทำไมอ้วนอยู่นอกคลิปทำไมไม่อ้วน
พี่ก็ปากหวานนะเนี่ย
กล้องพ่อไม่ดี
ลูกสาวยังไม่ทัน
อร่อย
อร่อยไหมพี่ฟิล์ม
ได้ถ่ายรูปคู่เลยเนี่ย
นุ่มมาก
นุ่มไหม
ข้าวเหนียวต้องมีนะแม่
นุ่มไหมคะ
โอเค
อร่อยอ่ะหมูอบโอ่งอ่ะ
น้องฟิวคะอร่อยไหมคะลูก
มาก
หมูนุ่มไหมคะ
สั่งได้เลือกได้นะคะ
นี่นะครับติดใจแล้วนะครับผม
นุ่มจริง
หมูอะไรครับหมูอบโอ่งสมุนไพร
ตอนนี้ว่ะ
อ่าหนักหนัก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านหมูอบโอ่งสมุนไพรนะคะสมุนไพรตรงไหนก็เห็นไหม
ร้อยยี่สิบไม้จิ้มอยู่ข้างๆนะคะ
ตรงเนื้อหมูเขาจะมีพวกสมุนไพรเป็นผักอะไรแบบนี้เป็นเหมือนพริกไทย
ใช่
ใช่ไหมนั่นแหละ
อร่อยไหมครับ
อร่อยเมื่อกี้พ่อไม่ได้ชิมใช่ไหม
ยังครับผมนะไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชิมนะครับผมขอบคุณคร
แม่ซีเอฟซี ลูกัสาวแล้วลูกสาวคนโตเป็นสาวแล้วเนี่ย
บ เออขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่ะ
ค่ะ
ตรงละยี่สิบบาทค่ะหยิบได้เลยนะคะ
อันนี้กระทงเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ฟิล์มจัดไปนะครับ
ผลิตภัณฑ์จากตลาดต้นน้ำโบราณวัดต้นตาลนะคะอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับผม
อาหารนี้เป็นอาหารขึ้นตกนะคะ เป็นหนึ่งใน เอส เอ็ม อี ของภาคกลาง แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปจังหวัดสระบุรีค่ะ
กินอะไรอ่ะ
เป็นไงพี่เฟรมนุ่มไหมครับ นุ่มมากไหม
นอก พูดไม่ทันเลยอร่อย
อร่อยด้วยนะ
ยี่สิบบาทนะคะ
นึกว่าจะป้อนหนูก่อน
นุ่มไหมแม่ เส้นนุ่มไหม
นุ่มนะ
พี่ฟิล์มอันนี้อะไรอ่ะ
ไข่
แม่
แม่ซื้อปุ๊บทานปั๊บเลยนะ ชิมกันตรงนี้เลยใช่ไหม
ทำไมหนูห่วงกินอย่างนี้ ฮะ ไปค่ะ ไปต่อ
อุ๊ยอะไรอ่ะคนเยอะมากเลย
อันนี้อะไรอีกอะแม่
แม่บอกว่าเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าอร่อย
เออ
ฮอตสติ๊กคุณไต่นะครับผม
อ๋อ
อยากกินอ่ะ
ลองเป็นสเต็กไง
อ๋อ
มันแบบกรอบๆ
นี่นะน่าทานมากเลยนะครับพี่เฟรมที่นี่มีกุ้งเผาบุพเพสันนิวาสด้วยนะ
ใช่ ก็แบบแนวแบบไทยๆนิดนึงก็เลยแบบว่า
บุพเพสันนิวาสพาเราไปเจอกุ้ง
<laughs> พาเรามาเจอกุ้ง
แต่ที่นี่เขาขายเป็นตัวนะ ตัวละร้อยสามร้อยหกร้อยเลยนะ
อยากได้ตัว
ใช่แต่ว่าตัวเขาใหญ่ไง
มันมันเยอะมาก
มันเยอะมากครับ
แค่ตัวเนี้ยก็เหมือนแบบ มันแบบแค่นี้ก็ใหญ่แล้วสำหรับที่หนูเคยเห็นอ่ะ
กุ้งเผาบุพเพสันนิวาสนะจ๊ะไซส์นี้ตัวละร้อยนะจ๊ะฝั่งนี้นะจะเป็นตัวละสามร้อยนะครับ
ไม่ใช่พร้อมเพย์
ด้านในโน่นตัวละหกร้อยนะจ๊ะ
ไปร้าน
น้องฟิวกุ้งตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากถ้าแบบมือนี้หนูเลยกลางมืออย่างเงี้ย
ใหญ่มาก อุ้ยแม่แม่แม่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
เฮ้ยเฮ้ยมือกระต๊อก
หมึกอะไรนะแม่
หมึกกระต๊อก
ถึงว่าไงชวนพ่อมาจะมาให้ได้อะงอแงเป็นเด็กเลยบอกไม่พามานะแม่เจออะไรไหนบอก
มีมีไข่ปลาหมึกด้วยน้องฟิล
ไปจัดไปค่ะจัดไป
อ่ามาดู
ฟิลอย่าไปนั่งกิน
มายังไม่มายังไม่ถึงครึ่งภาคกลางเลยหมดไปเป็นพันแล้วแม่
เดี๋ยว
จริง
แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานน่ะ
ยัง อุ้ยแต่แบบไข่ปลาหมึกแม่มันเป็นไข่อะ
อุ้ยสีสันน่าทานมากเลยนะ
คือแบบถ้าเป็นแถวบ้านเราใช่ป่ะตามตลาดอะก็คือไข่ปลาหมึกอะเขาจะเต็มไปด้วยแป้งและไข่อะนับชิ้นได้ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยมันเป็นไข่หมดเลยอะคือแบบ
เด็ดเลยปะ
คุ้มค่า
ค่ะ
น้ำตาจะไหล
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนังกลางแปลง
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
น้องฟิวเคยเห็นไหม
เคยดูไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องคิงคอง
หลังจากที่เรากินอิ่มเราก็เดินไม่ไหว
ตอนนี้นะเราก็แวะไปทานอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่ง
ใช่ ค่ะ
ภาคกลางเนี่ยเรายังเดินไม่หมดเลยนะครับแล้วยังมีภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกอีกเยอะแยะเลย
ค่ะ
ภาคอีสาน
อ่าภาคอีสานนะครับ
ใช่ ไปค่ะ
อ่า ไปไปไปเดี๋ยวไปเดินต่อดีกว่าครับผม
เขาเป็นอะไรอ่ะ
น้องฟิวไปรำวงสักรอบไหมคะ
เนี่ย เรา
ไม่หยุด
ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนทุกคนค่ะไปภาคตะวันออ
เย
ก
้
ไปกัน
พี่พ่อว่าเขาจัดสวยมากนะภาคตะวันออกพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
ไอติมโบราณ
โอ้ย
เฮ้ยมีมุมถ่ายรูปด้วยพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ Eastern Village
อ๋อเราเดินย้อนไงถ้าเกิดเราเดินจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านภาคกลาง
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านภาคตะวันออกครับผมไปดูกัน
หมู่บ้านภาคตะวันออก มาค่ะ
ฝั่งนี้เดินฝั่งนี้เนี่ยเรามาดูมีอะไรบ้าง
อ่ะไปค่ะ
ทุเรียนเหรอ
โอ้ทุเรียนใช่ปะไม่ใช่กะหรี่ปั๊บ
อะไร
ขนมปังขนม
ปั้นสิบ
สิบปลาสลิดคืออะไร
เฮ้ยของคุณนายเนี่ย
ก็คล้ายๆขนมปั๊บแต่อันเล็กกว่าจิ๋ว
ขนมนี้พ่อเพิ่งเคยเห็นนะ
โอ้ยมีนานแล้ว
ๆฟิล์มเคยเห็น
ไม่แต่พ่อเพิ่งเคยเห็นไง
ไปตลาดก็มีแต่แบบ
หนูเคยเห็นนะ
ไม่ค่อยมีคนขายนะ
แม่ แม่ไม่ค่อยซื้อมากินเดี๋ยวอ้วน
อะไรนะอ้วนเคยผอมเหรอ
แม่
หนูเคยซื้อกินนะอร่อยดี
ไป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 
ฟิล์มด้านหลังใคร
มาจากจังหวัดอะไรจ้าพี่จ๋า
พี่ปุ๊กโกะ
โคราชสวัสดีค่ะ
เขาชื่อปุ๊กโกะย่อปุ๊กโกะ
หนึ่งสองครับแชร์เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาต่ออีกหนึ่งศิลปินของเรานะครับ
ก็เขาเป็นอะไรนะเป็นแบบพิธีกรพี่ปุ๊กโกะ นี่นะคะ
เคก้องภูมินะฮะที่จะมามอบความมันความสนุกให้กับทุกท่านแน่นอนด้วยค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วเป็นดีเจด้วยดีเจปุ๊กโกะ แล้วก็เป็นพิธีกรด้วย
ครับผมอุ้ยมาอุ้ยแต่แล้วก็เพิ่มให้มาเติมมาเติม
มา อ่ะ เดี๋ยวแม่ปลาเปลือกมาเลยจ้ะ
ให้เนื้อด้วยสิปลาเปลือกอะไรเรา
แม่บอกอยากไม่ใช่ไหมอยากกินปลาเปลือกมาเลย
เออ เออ
เป็นใส่มัด
เป็นผ้า
ใจเย็นๆนะ
ย้อม
ใช่เป็นมัดย้อมเป็นแบบทั้ง
แต่วันนี้เอามาแจกจริง
นี่ทุเรียนระยองทุเรียนจันทบุรีนะขึ้นชื่ออยู่แล้วหมอนทองชนิด
เสื้อกางเกง ฟิล์มชอบอ่ะชอบที่มันเป็นสีฟ้าๆก็คือเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมคะทุกคนจากภาคตะวันออกตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ภาคไหนแล้วแต่ว่าข้างหน้าของฟิล์มกับฟิลแล้วก็พ่อแม่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนจุดถ่ายรูปค่ะ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีไฟโหสวยมากหันไปดู
เขามีระบำน้ำพุด้วยเหรอลูก
ใช่ ใช่สวยมากเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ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 ฟิล์มว่าเราไปเถอะตอนนี้คือท้องว่างอีกแล้วถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายรูปกัน เห็นปะมุมถ่ายรูปเยอะเขาเป็นซุ้มอ่ะแล้วก็เป็นไฟ
ที่นี่เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวทีแล้วก็คนใช้ไมค์เยอะมาก ใครอ่ะ
ออกสเต็ปไปแล้วเดี๋ยวมาอีกขอเสียงต้องมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดอยู่แดนอีสาน ถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน
ก็เราเดินไปเดินมาใช่ไหมตอนนี้เรามาโผล่ที่ภาคเหนือแล้วค่ะ
มา
เย้
มาได้ไงก็ไม่รู้ พี่น้องฟิวงงๆ
ใช่อยู่ดีก็
เหมือนวาร์ป
หน่อย
เดินมา
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูโซนภาคเหนือแล้วกันว่า
ค่ะ
มีอะไรพวกเราได้ดูได้ซื้อกันบ้างในวันนี้นะจ๊ะ
ใช่
ค่ะไปดูกัน
หนูไปดูรีวิวมาเขาบอกภาคเหนือสวย
ภาคเหนือเหรอคะ
ใช่ดูดิเข้ามาก็เป็นแบบผ้ามัดย้อม
ผ้ามัดย้อม โอ้ยผสมผสานสุดๆ
อุ้ยสวยจริงนะครับผม
เขามีวีทีด้วยนะ โอ้ยมีกระทงด้วย โอ้ยโอ้ยสวยหมดเลย
ลอย ลอยลอยกระทง
ไปดูกันไปดูกันว่าในนี้มีอะไรเพิ่มเติม
อุ้ยตรงนี้มันเหมือนเชียงรายเชียงใหม่เลยอะตรงเนี้ย
เหมือนมาอยู่เหนือเลยใช่ไหมลูก
ใช
ใช่ค่ะ
่
สักพักก็
ยอดครั้งแรกที่ฟิล์มเห็น
ลำอยู่ข้างนอกก็พอ
นี่ไงคันเล็กนี่ที่เขาบอกห้าหมื่นกว่าเนี่ยแม่ เนี่ยเนี่ยคันเนี้ยที่มันแยกเป็นสองชิ้นนะมาต่อกันนะ เออนี่ซื้อไปขับไปในหมู่บ้านเนี่ยคนละคันเนี่ย
เอาเอาเอาแล้วก็สร้างราง
เหนือนะ
นี่ไงแผนที่บอกภาคใต้ตอนนี้เราอยู่ไหน
พี่ฟิล์มปัญหาตอนนี้ก็คือว่าเราหาภาคใต้ไม่เจอใช่ปะ
ใช่เขาบอก ภูมิภาคใต้อยู่นี่ แต่ตอนนี้เราอยู่ไหน
อันนี้ภาคไดโนเสาร์คือภาคอีสานภาคใต้ฝั่งนี้ไง นี่ไงอยู่ข้างหลังเรา
อ้าวอยู่ข้างหลังเราโถ่
เอ้า
ไปภาคใต้ค่ะ
เดี๋ยวไปภาคอีสานก่อนเดี๋ยวค่อยไปภาคใต้ครับผม
อ่าแล้ว งงกับตัวเองตรงนี้ว่าเราเดินจากตรงนู้นเราไม่เห็นป้ายนี่หรอ อาย สุดยอดมากโอ้ยฝั่งนู้นเขาตกแต่งเป็นซุ้มไฟ
เราหน้ามันเปียก
มีอะไรพี่ฟิล์ม
ซุ้มไฟสวยอ่ะ
สวยนะมาดูเรา
ไปดู ด้านหน้าเราปุ๊บก็จะเป็นปราสาทรวงข้าว
รวงข้าวทั้งนั้นเลย
ใช
ใช่ส่วยมากเลยนะดูที่อื่นต่อ
อุ้ยแต่วิวว่าในภาคอีสานอ่ะพวกเสื้อผ้าเยอะจริงแล้วก็แบบเป็นของอีสานแล้วก็เป็นประจำพื้นบ้านพื้นเมืองเขาเลยประจำภาค
ตอนนี้มาเจออะไรเอ่ยตอนนี้เราเจอตลาดนายฮ้อยนะครับผม
ห้อยเหรอห้อย
นายฮ้อยนายฮ้อยสลิง
ในห้อย
อ๋อไม่ถูก
ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรที่นี่เป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่เลย
ใช่ค่ เป็นเหมือนผ้าถุงผ้านุ่ง
เป็นผ้าไหมป่ะ
แต่สวยค่ะ
ที่เขาทอขึ้นมาเอง
ใช่
ก็คือเหมือนเราถูกล้อมรอบไว้ แต่ฟิล์มอยากรู้ว่าโคมไฟแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนฟิล์มอยากเอาไปไว้ในห้อง ดูดิแบบว่าภาคอีสานเบาๆ นี่นี่พ่อเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยหันหันกล้องหันกล้อง
อุ้ยอุ้ย
สวย
น่าไว้ที่ห้องพี่ฟิล์ม
หนูอยากได้
หอมส้มตำปูปลาร้ามาก
แม่อย่าพูดแบบนี้ดิ ข้างๆเขาขูดแล้วขูดอีกขูดในครกอะขูดจังเลย
ดู แถวยาวมากอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นคนถือผ่านนะโอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ เราจะต่อแถวไหม
ไม่ได้หรอกแม่ ไม่เอาหรอก
เอาไม่เอาก็ไป
เราเก็บอาการก่อน
แม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มที่บ้าน
นี่มีก๋วยจั๊บยวนด้วยนะ
อ๋อนี่ไง
คือภาคอีสานนะคนเยอะจริง
ดูดิ ด้านหลังก็คือคนเขานั่งทานกันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
ซื้อเสร็จก็นั่งเลย
คือภาคอีสานอะของเขาอร่อย
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
นี่นี่นี่แม่ตามอีกแล้วตามอีกแล้วตามอีกแล้วไก่ย่าง
แม่ เราเดินไปเดินมาเรามาโผล่ถึงภาคใต้เฉยเลยอ่ะ
ใช่ไป
อ่ะไป
ไม่เห็นข้างหน้ามีชาชัก
ใช่ใช่
โอ้โหคิวยาวอีกแล้ว
ยาวไปหมด
เฮ้ยนี่โรตีพี่ฟิล์ม
อะไรนะ
อันนี้โรตี
อ๋อ
ไหนนะภาคใต้ของกินเยอะมาก
คนเยอะอ่ะแม่
คนเยอะด้วย
เยอะมาก
ไม่อยากกินชาช้าก็คนก็ต่อแถวเยอะมากอ่ะ
มีชาชักกี่ร้าน
กินอะไรนะ
เยอะทุกร้าน วันนี้นะคะ เราทั้งครอบครัวค่ะก็ได้มาเที่ยวที่เทศกาลนะคะ เที่ยวเมืองไทยค่ะ ของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็เป็นครั้งที่
ค่ะ
สามสิบเก้า แล้วด้วย
ใช่
แล้ววันนี้นะคะ ทั้งคลิปเนี่ยก็อาจจะเสียงดังนิดนึง เพราะว่ามีเวทีเยอะนะคะ มีการเล่นเพลงร้องเพลงกันด้วยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะเดินไม่ทั่วเพราะว่าคนเยอะไง
ใช่ค่ะ
ใช่ เยอะจริง
ทุกภาคคนเยอะหมดของกินก็คือแต่ละร้านคนแน่นมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็อิ่มแล้วนะคะ
ๆ ค่ะ
งั้นสำหรับคลิปนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย